สวัสดีครับ ผมธีป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับ วันนี้มาแนะนำ4ประตู 1.9 X Series นะครับ สีขาวโปรโมชั่นดาว 39,000 นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าดาว 39,000 ได้อะไรบ้าง รถรอส่งมอบลูกค้าสวยๆเลยนะครับ คันนี้ใช้เงิน นะครับ 39,000 นะครับ โปร 39,000 เลยนะครับ สนใจโปรโมชั่น 4 ประตู 1.9 X Series สีขาวนะครับ ดาว 39,000 เดี๋ยวผมทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับ รบกวนกดถูกใจกดแชร์และกดติดตามให้หน่อยนะครับ ขอบคุณครับ